ครับผมสวัสดีครับสวัสดีนะครับสวัสดีท่านผู้ชม FC ทุกท่านนะครับผมกลับมาพ้อกับผมนะครับ M-U-I Channel นะครับอีกหนึ่งคลิปนะครับวันนี้วันที่ 27 นะครับกรกฎาคมนะครับพ.ศ. 2564 นะครับกับมื้อนี้พามาให้ปุ๋ยมันสำปะหลังนะครับอายุ 3 เดือนนะครับ3 เดือนเต็มนะครับ เลยมาให้มื้อนี้เป็นการให้ปุ๋ยเทื่อที่ 6 นะครับเพราะว่าผมมาให้ ทุกๆ 15 วันนะครับเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งนะครับ ว่ามันหน่อยๆของผมนะครับอายุ 3 เดือนเต็มนะครับแต่ว่าต้น ก็บ่ค่อยสูงปานใดนะครับสูงเนี่ยก็มีแต่ระยอง72นะครับหรือว่าคนต่างงอนนะครับอยู่ฝั่งคุณนะครับ นี่นะครับผมสิพามาเบิ่งครับว่าผมใส่ยาอย่างเนี้ยนะครับฉีดนะครับแล้วก็วิธีการฉีดผมฉีดจังไดนะครับไปเบิ่งกันเลยครับผม ครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมนะครับเดี๋ยวผมจะพามาเบิ่งนะครับการ ใส่ยานะครับตอนอายุ3 เดือนนะครับหลังจากที่1 ถึง 2 เดือนนะครับ1 ถึง 2 เดือนนี่ก็จะมีแค่น้ำหมักขี้หมูกับเป็นแอปซ่านะครับ ผสมนะครับแต่ว่า3 เดือน3 เดือนผมจะเน้นฉีดลงดินนะครับจะมี น้ำหมักขี้หมูนะครับ น้ำหมักขี้หมูนี่ผมใส่1 ลิตรแล้วครับ น้ำหมักขี้หมูนะครับ นี่เป็นน้ำหมักขี้หมูนะครับเฮ็ดเองนะครับหมักไว้ก็หลายเดือนพอสมควรนะครับนี่ครับ ก็ใส่เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ที่ ซอยนะครับซอยดับกลิ่นนะครับ นี่ครับขี้หมูใส่ไป1 ลิตรนะครับ1 ลิตรนะครับ แล้วก็น้ำแดงนะครับน้ำแดงบ่แม่นนะครับอันนี้เป็น จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ นี่เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ใส่ประมาณ300นะครับประมาณ300 ซีซีนะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับประโยชน์ของเพิ่นนะครับ เพิ่นก็จะซอยนะครับซอยตึงไนโตรเจนนะครับ ตึงไนโตรเจนนะครับให้กับมันสำปะหลังนะครับแล้วก็ จุลินทรีย์จะซอยย่อยนะครับ ซอย ย่อยอินทรีย์วัตถุนะครับในดินนะครับให้ดินร่วนซุยนะครับ แล้วก็ประโยชน์อีกหลายอย่างนะครับที่ผมไม่แน่ใจนะครับผมจำไม่ได้ว่ามีอย่างเนี้ยนะครับแล้วก็เป็นฮิวมิกนะครับ ฮิวมิกนะครับฮิวมิกผงนะครับผมใส่เป็นยี่ห้อนี้นะครับ จะใส่ไปเลยนะครับประมาณ10 ถึง 20 กรัมนะครับประมาณนะครับ จะใส่ไปเลยเพราะว่า ผมจะฉีดเน้นลงดินนะครับ ฉีดเน้นลงดิน นะครับ แล้วก็ สารจับใบนะครับสารเพิ่มประสิทธิภาพ นะครับ การฉีดปุ๋ยทางใบนะครับอันนี้ใส่ไปฝาหนึ่งนะครับ ผมใส่เป็นแอปซ่า80นะครับผมใส่มาแต่ใดเท่าใดนะครับ ราคา400นี่ก็ ใส่ได้หลายแปลงนะครับ นี่ครับ ยาก็มีแค่นี้นะครับมี แค่นี้นะครับ น้ำหมักขี้หมูก็เฮ็ดเองนะครับน้ำหมักขี้หมูทำเองจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงทำเองนะครับ ก็มีซื้อได้แอปซ่ากับ ฮูมิกนะครับ ก็ต่อน้ำนะครับ ต่อน้ำ15 ลิตรนะครับ15 ลิตรนี่ก็ฉีดได้หลายนะครับปกติฉีดขึ้นทางใบใส่ทางใบเลยไงก็ได้ประมาณไร่หนึ่งนะครับ ได้ประมาณ1 ไร่นะครับตัวถังนะครับแต่ว่า รอบนี้นะครับรอบนี้ผม จะฉีดร่องต่อร่องนะครับผมจะฉีดลงดินนะครับ ให้ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับเพิ่นไป ย่อยนะครับ ย่อยซากพืชซากสัตว์นะครับในดินนะครับเป็น ซีวัตถุนะครับให้เป็นปุ๋ยนะครับ ใส่ไปเลยนะครับ สำหรับการฉีดลงดินนี่ก็มีวิธีการนะครับมีขอแนะนำก็คือต้องฉีดตอน ดินนะครับดินยังเปียกนะครับ อันนี้ก็ผมฉีดหลังฝนตกนะครับฝนตกหมู่บ้านนะครับ ตกหมู่บ้าน นี่ครับผม ก็ ยานะครับมี น้ำหมักขี้หมูนะครับ นี่ครับแล้วก็ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับแล้วก็ ฮูมิกซอยนะครับ ฮูมิกซอยนะครับผมใส่แล้วก็เป็นแอปซ่านะครับสารจับใบนะครับ วิธีการฉีดก็ ฉีดลงดินนะครับฉีดลงดินระหว่างร่องไปเลยนะครับร่องต่อร่องนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งนะครับว่าผมจะฉีดจังไรครับผมไปเบิ่งกันเลยครับผม นะครับสำหรับ ที่การฉีดนะครับ ก็เน้นให้ ถึกดินนะครับ ถึกใบแน่นะครับถึกดินแน่นะครับ เพราะว่าเราใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับให้เพิ่น ไปซอยย่อย ซากพืชซากสัตว์นะครับที่อยู่ในดินนะครับแล้วก็ ฮิวมิกนะครับ ฮิวมิกก็ซอย ปรับ โครงสร้างดินนะครับปรับดินให้ร่วนซุยนะครับผม นี่นะครับ ฉีดลงดินไปเลยแล้วก็ละอองเพิ่นจะ อันนี้เขา ล่องต่อล่องเลยนะครับ ก็ฉีดลงนี่ครับ ฉีดลงแบบนี้เลยนะครับสำหรับมัน3 เดือนนะครับที่ บำรุงดินนะครับแล้วก็ ระเบิดหัวไปในโตนะครับผมก็คือใส่เป็นฮิวมิกนะครับก็ ให้ทางใบ พร้อมนะครับแล้วก็ให้ลงดินพร้อมนะครับ ควบคู่กันไปนะครับผม นี่นะครับ อันนี้เป็นสูตรของผมเองนะครับบ่ได้อ้างอิงจาก ผู้ใดนะครับ นี่นะครับ ฉีดลงไปนะครับ ก็จะแตกต่างกับการฉีดมันตอนอายุ15 มื้อนะครับถึง2 เดือนนะครับ เพราะว่าช่วงนั้นจะฉีดขึ้นเป็นละอองนะครับขึ้น ให้เกาะใบนะครับเป็นส่วนหลายนะครับ แต่ว่าช่วง3 เดือนนะครับ3 เดือนขึ้นไปก็ จะเน้นลง ทางดินนะครับเป็นส่วนหลายนะครับแล้วก็ ให้ถือใบเนี่ยนะครับถือใบข้างร่องเนี่ยนะครับเป็นการ ระเบิดหัวนะครับ เพื่อให้ดินร่วนไปในตัวนะครับ แต่ว่าปุ๋ยเคมี ก็จะเน้นหนักนะครับสำหรับท่านที่จะใส่เป็นปุ๋ยเม็ดนะครับ ก็จะเน้นหนักไปทางตัวท้ายนะครับ อันนี้ ก็อย่างเช่นสูตร พวก ที่มีตัวท้ายหลายๆนะครับผมกับบ่แน่ใจคือกันว่าสูตรใดเนี่ยเนาะ ก็ลองเข้าไปเบิ่งนะครับ มีตัวหนากับตัวกลาง น้อยๆนะครับแล้วก็ ตัวท้ายค่อนข้างจะหลายเนี่ยนะครับที่ เอามาหว่านนะครับอาจจะ บางท่านนะครับดินเปียกๆนะครับอาจจะหว่านเลยนะครับ หว่านน้ำหล่องเลยนะครับ หรือหว่านใส่เหงามันนะครับสำหรับการให้ปุ๋ยทางดินนะครับ หรือว่าบางท่านนะครับอาจจะใส่เป็นวิธีการจอกนะครับจอกหลุมนะครับระหว่างต้นนะครับแล้วก็ ใส่ปุ๋ยกบพร้อมนะครับอันนี้ก็จะดีนะครับดีที่ปุ๋ยบ่ได้ละลายนะครับไปน้ำนะครับแล้วก็ บ่ได้ระเหยนะครับไปในอากาศนะครับ สำหรับการจอกนะครับ สำหรับการหว่านก็จะเสี่ยงแน่จักหน่อยนะครับ เสี่ยงแน่ก็คือถ้าฝนตกแห้งปุ๋ยอาจจะไหลไปน้ำนะครับ แล้วก็ปุ๋ยอาจจะระเหย ไปในอากาศนะครับสำหรับท่านที่หว่านนะครับ นี่นะครับ อันนี้ปรับเป็น ละอองไฟนะครับสวยสุดเลยนะครับ คือให้เป็นละอองขึ้น เกาะใบน้ำนะครับเพราะว่าผมผสมสารจับใบน้ำนะครับ ก็ให้มีปุ๋ยขึ้นใบน้ำแล้วก็ลงดินน้ำนะครับ ก็คู่กันไปนะครับ บำรุงใบน้ำบำรุงดินพร้อมนะครับ นี่ครับ สำหรับช่วง3 เดือนขึ้นไปนะครับ หลังจากที่ให้แต่ขี้หมู อย่างเดียวนะครับกับเพิ่มมาเป็น จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงน้ำนะครับแล้วก็ฮิวมิกน้ำนะครับ ครับกับมัน3 เดือนนะครับอายุ3 เดือนเต็มนะครับปลูกตอนวันที่27นะครับ27 เมษายน เมื่อนี้นะครับวันที่27นะครับ 27 กรกฎาคมนะครับ 2564 นะครับผม ได้มาให้ ทางใบนะครับรอบนี้เป็นรอบที่6นะครับผม เพราะว่าผมฉีด ทุกๆ15มื้อนะครับคือแปลงนี้บ่พลาดนะครับแปลงนี้บ่พลาดเพราะว่าบ่ได้เฮ็ดงานประจำนะครับ บ่พลาด คันถ้าเฮาพลาดเฮาเลทไปก็มาฉีดสามารถมาฉีด แบบชดเชยได้นะครับ ชดเชยหรือว่าปล่อยผ่านก็ได้นะครับบ่เป็นหยังนะครับ ก็ไปครบมือหน้านะครับเราจังมาฉีดก็ได้นะครับ สำหรับการให้ปุ๋ยทางใบนะครับก็จะ ส่วนมากนะครับผมจะให้ช่วงเช้านะครับช่วงเช้า ช่วงที่แดด บ่ทัน ได้แก่นะครับแดดบ่ทันได้ร้อนคักนะครับ เพราะว่าเราให้ปุ๋ยทางใบเป็นละอองนะครับไอ้ละอองปุ๋ยเราจะ บ่ได้แห้งไปในอากาศนะครับบ่ได้ระเหยไปในอากาศนะครับก็จะจับอยู่ใบมันนะครับ แล้วก็แนะนำให้ผสมเป็น สารจับใบนะครับ ของผมใส่เป็นแอปซ่านะครับแอปซ่า80นะครับ นอกจากเพิ่นสิ ซอยจับใบแล้วเพิ่นก็ซอยแทรกซึมนะครับซอยแทรกซึมเข้าไปในใบนะครับเฮ็ดให้ มันของเฮานะครับได้กินปุ๋ยเร็วขึ้นนะครับผม นี่ครับ สำหรับปุ๋ยนะครับถังที่ใส่ฉีดนะครับ ถังที่ใช้ฉีดยาเป็นพวกน้ำมักนี่ครับ ถังนี้ผมก็ใส่เป็นฉีดยาฆ่าหญ้าฉีดอหย่างทุกอย่างนะครับแต่ว่าก่อนใส่เฮาจ้องล้าง นะครับหลังจากที่เฮาฉีดยาฆ่าหญ้านะครับหรือว่าเฮาใส่สารเคมีนะครับอย่างอื่นนะครับ เฮาต้องล้างถังดีๆนะครับ ล้างถังดีๆแล้วก็ล้างลำกล้องพร้อมนะครับบ่แม่นว่าล้างแต่ถังนะครับต้องกดปล่อยลำกล้องนะครับล้าง อาจจะใส่เป็น ผงซักผ้าซันไลต์นะครับก็ได้นะครับล้างออกนะครับจาก หลายๆน้ำเลยนะครับจนว่าแน่ใจนะครับว่า บ่มีสารเคมีตกค้างนะครับ เพราะว่าระหว่างบางท่านนะครับพี่น้องบางท่านนะครับสอบถามเขามาว่าใส่ถังเดียวกันบ่หรือแยกถังนะครับ ผมใส่เป็นถังเดียวกันเลยนะครับผมบ่ได้แยกถัง นะครับเพราะว่าบางท่านอาจจะบ่งบบ่ถึงบ่มีนะครับบ่อยากซื้อถังหลายถังนะครับ ก็ใส่เป็นถังเดียวกันแต่ว่าเราต้องล้างถังดีๆนะครับผม ก็ใส่ร่วมกันได้นะครับผม ฝั่งนี้นะครับเป็นฝั่ง ระยองนะครับ72นะครับหรือว่าคนต่างงอนนะครับ เป็นพันธุ์ที่ ค่อนข้างที่จะให้ไว้พอสมควรนะครับ นี่ครับ ต้นนะครับเกือบจะ เดี๋ยวผมจะ เบิ้งนะครับ นี่ครับ นี่ครับผม เบื้องต้นนะครับอันนี้เป็นขนตางอนนะครับหรือว่า ระยอง72นะครับผมนี่ครับ ปลูก ขยายพันธุ์ไว้นะครับหาล่องนะครับแล้วก็ล่องสันนะครับ ล่องสันอยู่ฝั่งคุณนะครับ นี่ครับค่อนข้างที่จะใหญ่ไว้พอสมควรนะครับนี่ครับใหญ่ไว้กว่าโมนะครับ ที่หาพันธุ์นะครับที่ปลูกน้ำกันนะครับระยอง72หรือว่าขนตางอนนะครับ กะ จะท่วมหัวแล้วนะครับ จะท่วมหัวแล้วนะครับมานี่นะครับ3 เดือนนะครับ3 เดือนเต็มนะครับ การฉีดก็ฉีดใส่ดินคือกันกับหมูนะครับฉีดใส่ดินคือกันกับหมู นะครับ2 ไร่ผมฉีดอยู่ถังที่3นะครับนี่ครับกำลังฉีดอยู่ตอนนี้คือณตอนนี้คือถังที่3นะครับ นี่ครับ ผมฉีดนะครับนี่ครับเบิ้ง ความงามนะครับของยอดนะครับนี่ครับก้านใบนะครับมีขนตาเพิ่นจะ แบบนี้นะครับฉีกออกมานะครับ แล้วก็จะงอนขึ้นนะครับนี่ครับเพิ่นเลยเอิ่นขนตางอนนะครับ นี่ครับเป็นพันธุ์ที่ปลูกง่ายใหญ่ไว้นะครับแล้วก็ทนแล้งนะครับ ทนโรคนะครับแล้วก็ ใหญ่ไว้นี่คุ้มหญ้าดีนะครับคุ้มหญ้าดีพอสมควรนะครับนี่ครับ อันนี้ร่องเมตร 20ถึงร่อง เมตร 30นะครับเมตร 20ถึงเมตร 30นะครับ ก็ คุ้มเรียบร้อยนะครับเบื้องความสูงนะครับต่างจาก เบอร์17นะครับอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับเบอร์17นี่ก็ประมาณสะโพกนะครับระดับเอวนะครับ แต่ว่าเนี่ยครับ ระยอง72นะครับนี่ครับเกือบท่วมหัวนะครับนี่ครับประมาณนี้นะครับ รับคลิปนี้นะครับหากพี่น้องท่านใดนะครับมีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมนะครับมีคำแนะนำนะครับเกี่ยวกับการให้ปุ๋ยทางใบว่าวิธีการของผมนะครับ เฮ็ดแล้วนะครับเป็นยังไงนะครับสามารถคอมเมนต์นะครับแชร์ประสบการณ์ได้นะครับหรือว่าอยากจะฮู้นะครับอยากจะฮู้ว่า นะครับการเฮ็ด น้ำหมักขี้หมูนะครับ เฮ็ดน้ำหมักขี้หมูการเฮ็ด จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะเฮ็ดจังไดนะครับสามารถคอมเมนต์นะครับสอบถามมาได้นะครับหรืออยากให้ผมเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับการเฮ็ด จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับหรือว่าน้ำหมักขี้หมูนะครับ หรือว่าอยากให้เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับอิหยังนะครับสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปมาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ครับผม M-U-I Channel นะครับขอขอบคุณนะครับทุกๆการติดตามนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมมาจนจบนะครับผม สำหรับคลิปนี้ครับ M-U-I Channel ครับขอลาพี่น้องไปก่อนครับผมเดี๋ยวไปฉีดยามันต่อนะครับ สวัสดีครับ